การฟ้องหย่าระหว่างคู่สมรสซึ่งคู่สมรสฝ่ายหนึ่งเป็นบุคคลสัญชาติอื่นหรือเป็นคนต่างด้าวซึ่งยื่นฟ้องหย่าในประเทศไทยศาลไทยจะพิพากษาให้หย่ากันได้หรือไม่ ตัวอย่างคำพิพากษาศาลฎีกาวินิจฉัยไว้ดังนี้ การหย่าระหว่างโจทก์ซึ่งมีสัญชาติไทยกับจำเลยซึ่งเป็นคนสัญชาติอังกฤษฟ้องหย่าในประเทศไทยนั้นมีลักษณะเป็นนิติสัมพันธ์ตามกฎหมายเอกชนที่เกี่ยวพันกับกฎหมายระหว่างประเทศอันตกอยู่ภายใต้บังคับแห่งพระราชบัญญัติว่าด้วยการขัดกันแห่งกฎหมายพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด โดยมาตรา ยี่สิบเจ็ด บัญญัติว่าศาลไทยจะไม่พิพากษาให้หย่ากัน เว้นแต่กฎหมายสัญชาติแห่งสามีและภริยา ทั้งสองฝ่ายยอมให้หย่าได้ เหตุหย่าให้เป็นไปตามกฎหมายแห่งถิ่นที่ยื่นฟ้องหย่า ซึ่งมีความหมายว่าในกรณีที่สามีภริยาฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นบุคคลสัญชาติอื่น หรือทั้งสองฝ่ายเป็นคนสัญชาติอื่น แต่มาฟ้องหย่าในประเทศไทย ศาลไทยจะพิพากษาให้หย่ากันได้ ต่อเมื่อกฎหมายของประเทศสามีหรือภริยา หรือทั้งสองฝ่าย ยินยอมให้สามีภริยาที่สมรสกันตามกฎหมายแล้ว สามารถหย่ากันได้ ดังนั้นข้อที่ว่ากฎหมายแห่งประเทศอังกฤษ อนุญาตให้บุคคลที่มีสัญชาติอังกฤษหย่าได้หรือไม่ จึงเป็นข้อสำคัญที่ศาลต้องพิจารณาเสียก่อน และเป็นข้อเท็จจริงที่โจทก์ต้องนำสืบให้ปรากฏ เพราะกฎหมายของต่างประเทศนั้นถือเป็นข้อเท็จจริง และไม่ใช่ข้อเท็จจริงที่ศาลไทยรับรู้ได้เอง โจทก์จึงมีภารการพิสูจน์ว่ากฎหมายอังกฤษ อันเป็นกฎหมายสัญชาติของจำเลยผู้เป็นสามี ยินยอมให้หย่าได้ และมีเหตุฟ้องหย่าตามกฎหมายไทย ซึ่งเป็นกฎหมายสัญชาติของโจทก์ผู้เป็นภริยา และเป็นกฎหมายแห่งถิ่นที่ยื่นฟ้องหย่า เมื่อโจทก์มิได้นำสืบว่ากฎหมายของประเทศอังกฤษ อันเป็นกฎหมายสัญชาติของจำเลย ยอมให้คู่สมรสหย่ากันได้ ศาลชั้นต้นซึ่งเป็นศาลไทย จึงไม่อาจพิพากษาให้หย่ากันได้ ขอบคุณที่ติดตามรับชม ยินดีให้คำปรึกษากฎหมายติดต่อทนายลีนนท์ พงษ์ศิริสุวรรณ โทรเลย ศูนย์ แปด ห้า เก้า หก ศูนย์ สี่ สอง ห้า แปด โทรเลย ศูนย์ แปด ห้า เก้า หก ศูนย์ สี่ สอง ห้า